จะมาวิเคราะห์นะครับในฝั่งของตัวเงินเฟ้อกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า ใช้คำว่าออกมาสูงกว่าที่คาดการไว้นะครับแต่ตลาดหุ้นเนี่ยเหมือนยังไม่ได้ตอบรับเท่าไหร่นะครับโดยเมื่อวานที่ผ่านมานะครับสหรัฐอเมริกามีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ 0.2% ในเชิงของตัว month on month ในฝั่งตัว headline แล้วก็ตัว core อยู่ 0.3 แล้วก็ตัว year on year อยู่ 2.4 แล้วก็ตัว core ของ year on year อยู่บริเวณประมาณ 3.3 ซึ่งถ้านับตามตรงก็คือสูงกว่าคาดทุกๆ category นะครับ โดยหลักๆเลยเนี่ยรอบนี้นะครับเงินเฟ้อที่มันมีการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยผมใช้คำว่าถ้าเราลองอ่านแบบเปิดใจแบบไม่ bias นะผมใช้คำว่ามันมีทั้งปัจจัยบวกและปัจจัยลบ นะครับมันมีทั้งปัจจัยบวกและปัจจัยลบนะครับมากันในปัจจัยบวกก่อนนะครับ ตัวแรกเนี่ยนะครับนั่นก็คือเงินเฟ้อในฝั่งของทางอสังหา นะครับหรือว่า housing เนี่ยนะครับซึ่งเป็นตัวที่ contribute หลัก นะครับของตัว CPI ในรอบนี้เนี่ยนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าตัวเงินเฟ้ออย่างเดียวเนี่ยอันนี้เงินเฟ้อกับอาหารเนี่ยสองอย่างนี้รวมกันเนี่ยมัน contribute เป็นประมาณแบบ 75% ของการปรับตัวของเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมานะครับCPI คิดเป็นประมาณสัก20 กว่าเปอร์เซ็นต์ส่วน PCE เนี่ยประมาณเกือบๆ 30% แต่สิ่งที่มันดีเลยคือเงินเฟ้อในฝั่งของตัวอสังหาทั้งในฝั่งของตัว shelter cost แล้วก็ทั้งในฝั่งของตัว OER หรือว่า Owner Equivalent Rental เนี่ย อ่อนตัวลงมาทั้งคู่จากเดือนก่อนหน้านะครับซึ่งถ้าเราลองดูจากเงินเฟ้อในฝั่งตัวอสังหาเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนเงินเฟ้อในฝั่งของตัวสินค้าอื่นๆกล่าวคืออะไรกล่าวคือเวลาเงินเฟ้อของตัวอสังหาเวลามันอ่อนตัวลงมาแล้วแล้วมันเป็น proportion ใหญ่ เวลามันอ่อนลงมาแล้วมันจะอ่อนลงไปเลย นะคุณเห็นตามชาร์ตสีฟ้าเนี่ยเวลามันอ่อนแล้วเนี่ยตัว housing service เนี่ยเห็นไหมครับว่าเวลามันอ่อนแล้วเนี่ยมันอ่อนเลย ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อย rebound เหมือนแบบตั๋วเครื่องบินเหมือนกีฬาเหมือนactivity เหมือนรถเหมือนอะไรพวกนี้เหมือนเครื่องบินอย่างเงี้ยไอ้พวกนั้นเนี่ยมันโหรายเดือนมันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแต่ในรอบนี้จะเห็นได้เลยว่า ปัจจัยที่มันเป็นบวกก่อนนะคือproportion ใหญ่สุดของเงินเฟ้ออย่างอสังหาเนี่ยอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่า ไอ้การอันนี้คือเรื่องที่ดีก่อนนะแต่ว่าไอ้เรื่องที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นการเด้งของตัวเงินเฟ้อของภาคบริการกับภาคสินค้าเนี่ยพร้อมๆกันนะครับนั่นก็คือตัว core goods เนี่ยนะครับบวกขึ้นมา 0.2% นะครับนับจากเดือนก่อนหน้าที่ลบ 0.2 นะครับ สีเหลืองเนี่ยเห็นไหมครับว่าลบมาตลอดนะครับแล้วก็กลับมาเป็นบวกนะครับซึ่งถือว่าแรงที่สุดในรอบเกือบๆ6เดือน นะครับคือสินค้าเนี่ยเวลามันติดลบแรงๆ หรือว่า disinflation ของตัว goods เนี่ยนะล่าสุดเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเราลงรายละเอียดไปดูในสินค้าต่างๆเนี่ยที่มันมีการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยแน่นอนครับพวกประกันพวกรถพวก airfare พวกนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาได้นะครับในขณะเดียวกันนอกเหนือจาก core good เนี่ยหรือว่าตัวสินค้าที่มีการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยในฝั่งของตัว good กับ service เนี่ยตัวดีทั้งในฝั่งตัวสินค้าและบริการเนี่ยมันก็เด้งกลับมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ sporting event เนี่ยนะครับที่มันมีฟุตบอลที่มันมีการกลับมาเปิด season เนี่ยก็บวกขึ้นมาเกือบ 11%ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่ารอบนี้เงินเฟ้อออกมาเนี่ยมีทั้งปัจจัยบวกและปัจจัยลบนะครับเรื่องที่มันเรื่องดีของเงินเฟ้อก็คืออสังหาที่กดตัวลงมา แต่เรื่องที่อาจจะต้องอาจจะมอนิเตอร์นิดๆนะครับนั่นก็คือ service inflation บวก 0.4%แรงที่สุดนับตั้งแต่ในเดือนเมษายน ส่วนสินค้าแรงที่สุดนะต้องโอ้มันมีทั้ง good กับ core good นะถ้า core good เนี่ยโอ้โหตั้งแต่มิถุนายน 2023 เลยนะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่มันบวกขึ้นมานะครับและถ้าลงรายละเอียดมาดูในแต่ละ categories นะครับว่าพลังงานเป็นยังไง shelter auto ทุกอย่างเป็นยังไงเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าในฝั่งของตัวราคาพลังงานนะครับ energy price เนี่ย drag ตัว CPI เนี่ยมาประมาณ 13 basis point หลังจากที่ตัว gasoline เนี่ยปรับตัวลงมาประมาณ 4%นะครับนั่นคือสีฟ้าเห็นไหมครับกดลงมานะครับแต่ว่าสีเขียวสีขาวก็คือตัว core อื่นๆเนี่ยบวกเกือบหมดเลย นะครับเรื่องนี้จริงๆแล้วถ้าออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับภาพมันจะเป็นภาพกลับกันนะครับนั่นก็คือจริงๆ good news นะครับมันก็จะเริ่มวิ่งเข้ามาแล้วนะครับ ในอดีตนะครับในอดีตเนี่ยมันก็ต้องเชียร์ให้แบบ bad news ของ econ คือ good news ของ equity แต่อย่างที่ผมเคยแชร์ไปเมื่อ 2 เดือนก่อนว่าภาพตรงนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับภาพเดิมมันใช้ได้เพราะเศรษฐกิจมันดีมาก เวลาเศรษฐกิจมันดีมากเนี่ยเวลาเศรษฐกิจการรายงานของเศรษฐกิจที่มันอ่อนตัวลงมาเช่นภาคการจ้างงานเช่นเงินเฟ้อมันจะเป็นบวกต่อตลาดหุ้นผ่าน bond yield ที่มันลง แต่ตอนนี้พอเวลาเศรษฐกิจออกจากดีมาอยู่เป็น moderate แล้วกังวลว่าจะลงต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องให้ตัวเลขที่มันออกมาเนี่ยมันเริ่มออกมาดีอยู่ที่คาดการไว้อย่างเช่นอย่างเงี้ยเงินเฟ้อออกมาดีเห็นไหมครับหุ้นไม่ได้ร่วงละนะครับแล้วก็ตลาดเริ่มตอบรับในเชิงบวกอ่อนๆอย่างรอบนั้นเนี่ยภาคการจ้างงานออกมา 250,000คาดการไว้150,000ถ้าเป็นในอดีตนะหุ้นร่วงลงเละแล้วแต่ล่าสุดตลาดก็ตอบรับในเชิงบวกเห็นไหมว่าบริบทมันแตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็จะเห็นได้เลยว่าตลาดอาจจะตอบรับแบบในเชิงบวกอ่อนๆได้ นะครับแล้วก็ถ้าลองคานกับตัวเลข US jobless นะครับที่สูงกว่าที่คาดการไว้ในระดับในรอบเกือบ1ปีนับ 2 อันนี้รวมกันก็คือภาคการจ้างงานอ่อนตัวจากเรื่องของ US jobless claim แต่เงินเฟ้อยังดูดีไม่ได้เข้าสู่สภาวะเงินฝืด เน็ตออกมาแล้วนี่ครับคือผมว่าปีนี้24เนี่ยอาจจะไม่ต้องดูละอาจจะจบที่ 25 basis point แบบน่าจะชัวร์แล้วแหละนะครับแล้วก็เป็นตามที่พาเวลเขาพยายามจะ calm down ตลาดลงมาจากก่อนหน้าที่ 50 เป็น 25 ในเดือนหน้านะครับแต่ว่าในปี 2025 ล่ะนะครับก็ต้องบอกว่าโหก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดเนี่ยบ้าคลั่งมากนะครับจะไป cut สูงถึง 170 basis point เลยในปี 2025 นะครับล่าสุด dot plot ก็พยายามจะ calm down ลงมาว่าอาจจะเหลือประมาณสัก 4-5 ครั้ง ก็คือบริเวณประมาณ 100ถึง125 ล่าสุดตลาด price in ลงมาแล้ว นะครับจาก 170 pip ในการ cut เหลือบริเวณประมาณ 110 นะครับ 110 ก็คือระหว่าง 100 กับ 125 ก็คือ in line กับ dot plot เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่สภาวะสมดุลปกติของตลาดเกือบทุกอย่างแล้วนะครับ เรากำลังจะเข้าสู่สภาวะปกติสมดุลนะครับแล้วถ้าเราลองไปดูคณะกรรมการเฟด comment ไม่ว่าจะเป็นลอรีโลแกนนะครับซูซานนะครับจอห์นวิลเลียมนะครับคาชกี้นะครับบาร์กินแล้วก็ลาเฟลบอสซิกเนี่ยนะครับพูดไปในลักษณะโทนอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ แต่อาจจะเป็นโทนในลักษณะคล้ายๆกัน นะครับผมใช้คำนี้แล้วกันว่ามันทุกๆอย่างมาเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะสมดุลแล้วก็ normalize นะครับ rate เนี่ยก็จะเป็น further gradual reduction policy rate นะครับแล้วก็เลือกมาบางอาจจะบางคนอาจจะมีการแตะด้วยนะว่าเฮ้ยงบลดงบดุล balance sheet เนี่ยแรงเกินไปหรือเปล่า มีเริ่มแตะแล้วนะครับมีเริ่ม pace ของการแตะแล้วนะเพราะปัจจุบันตอนนี้มันลดลงไปประมาณเดือนละประมาณ 65,000 ถึงประมาณ 80,000 ต่อเดือนนะครับในแง่ของ balance sheet reduction นะบางคนเริ่มแตะแล้วนะว่าอาจจะเริ่มผ่อนเกียร์ตรงนี้ได้บ้างนะครับแต่ว่าอันนี้ขออาจจะยังไม่พูดในวันนี้เพราะว่ามันยังไม่ confirm แต่ที่สำคัญคือถ้าดูทรงตรงแบบนี้คือดอกเบี้ยมันจะเข้าสู่ภาวะปกติและสมดุลละ นะครับแน่นอนครับพอเวลาเข้าสู่สภาวะปกติและสมดุลคนก็จะมาดูชาร์ตนี้แล้วนะครับว่าชาร์ตนี้มันจะเป็นชาร์ตเหมือนเมื่อวานที่ผ่านมาที่บิลกรอสได้มีการพูดถึงนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับตัวพรีเมียมของตัวตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามันหายไปแล้วคือมันไม่พรีเมียมแล้ว Stock yield ไม่มีพรีเมียมแล้วเมื่อเทียบกับ bond yield นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันตัว real interest rate ก็ตึงแล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่มันทำเลยคือมันจะเกิด sector rotate มันจะไม่ได้เป็น new money ที่มันไหลเข้าไปในอดีตเหมือนกับในอดีตแล้วมันจะ rotate เช่น ถ้าคุณจะซื้อ sector นี้คุณก็ rotate ข้ามกัน rotate ข้ามกันแบบนั้นนะครับแล้วตอนนี้หลายคนก็มีการพูดถึง สภาวะเศรษฐกิจในปีหน้าของทางสหรัฐอเมริกา ซึ่งผมเชื่อว่าไตรมาส 2เป็นต้นไปผมเน้นคำนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้เป็นช่วงเวลาในการแบบเอา new money เข้ามาลงทุนในหุ้นสหรัฐอเมริกาในลักษณะ new high ตรงนี้แล้ว ผมเชื่อว่าลงทุนในประเทศอื่น ๆ ที่มันเป็น discount valuation เช่นเทรดค่าเฉลี่ยนะครับ 14-15 เท่าได้ เพราะตอนนี้ของอเมริกาเนี่ยอยู่ 21-22 เท่านะครับแต่ว่าถ้าคุณลงมาเล่นในประเทศในฝั่งของตัว EM เนี่ยจะอยู่บริเวณประมาณ 14-16 เท่า ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มัน solid เพราะผมเชื่อว่าเล่นได้อีกประมาณสัก6เดือน สิ่งที่ผมมีความกังวลเลยคือผม trigger หลายมุมนะ มุมหนึ่งเลยคือผมยังเชื่อว่า recession 6 เดือนข้างหน้าไม่เกิด แต่ผมว่าจากไตรมาส1เป็นต้นไปต้องระวัง นะครับ เพราะ 1 เม็ดเงิน saving rate จะเอามาใช้เนี่ยผมว่าเริ่มชะลอ 2 ภาคการจ้างงานเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะยังดีอยู่ แต่มันเริ่มดีในอัตราที่มันลดลง แล้วเท่าที่ผมคำนวณนะ6เดือนข้างหน้าภาคการจ้างงานสหรัฐอเมริกา non farm payroll มีโอกาสในการต่ำกว่า 100,000 นั่นคือ trigger หลัก ตอนนี้เดือนหนึ่งยัง add อยู่ประมาณ100,000ถึง150,000ในช่วงที่เหลือของปีนี้ ผมคิดอย่างนั้นอยู่ Q4 เนี่ยคุณไม่ต้องห่วง ถ้าไม่นับเรื่อง strike ของ Gulf Coast ในสัปดาห์หนึ่งกับ Hurricane Beryl นะ Q4 จะเข้าสู่สภาวะ seasonal high seasonal high จะมีภาคการจ้างงานในฝั่งของภาคการจ้างงานชั่วคราวกับภาคการจ้างงานในฝั่งตัว service เข้ามา เพราะฉะนั้นผมแอบไม่ได้ห่วงเลย ส่วนไตรมาส1ปีหน้า ผมเชื่อว่าเศรษฐกิจยังดีอยู่ ไม่ว่าประธานาธิบดีคนไหนมา ไม่มีทางเข้า White House มาแล้วปล่อยให้ตัวเองเกิด recession ในไตรมาสแรกแน่นอนอาจกระตุ้นเศรษฐกิจไปก่อน แต่ว่าช่วงประมาณไตรมาส 2เป็นต้นไปอ่ะผมแอบมีความกังวลจากเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ผมยิ่งเห็นวอร์เรน บัฟเฟตถือ cash ระดับ record high ที่บริเวณประมาณ 270,000 ถึง 280,000 นะครับUS billion เนี่ยผมเอาหลายๆอย่างมา match รวมกันเนี่ยผมว่าภาพมันปีหน้าเนี่ยถ้าจะเล่นเร็วนะเปิดมานะครับเล่นต้นปีเนี่ยผมว่าอาจจะพอแล้ว pause ก่อนนะเพราะฉะนั้นผมดูจาก real rate ผมดูจากหน้าหุ้นที่มันตึงผมดูจาก sentiment ต่างๆแล้วเนี่ยผมว่า6เดือนแล้วจบตรงไหนอาจจะจบตรงนั้นก่อนเลยนะผมเน้นประโยคนี้มาประมาณ 4-5 รอบแล้วนะครับว่าตลาดหุ้นโลกกับตลาดหุ้นไทยจะ perform ได้อีกประมาณสัก2ไตรมาสหรือ6เดือนแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมไม่มั่นใจนะ ผมใช้คำนี้ว่าผมไม่มั่นใจจริงๆนะครับอ่ะนั่นก็คือภาพรวมคร่าวๆที่ฝากไว้ว่าเงินเฟ้อในรอบนี้กับภาคการจ้างงาน2อันนี้ balance กันถ้ามัน balance กันมันไม่ได้เกียร์ไปในทางใดทางหนึ่งผมว่าหุ้นเล่นได้ต่อนะครับ ลงมาถึงหุ้นแนะนำนะครับแน่นอนครับเช้าวันนี้นะครับผมเห็นมาแล้วนะครับหลายสำนักนะครับล่าสุด Standard Chart เปิดตัวก่อนเลยนะครับก็คือ คาดการณ์ว่า16ตุลาจะเป็นในลักษณะของการ ปรับตัวลงของอัตราดอกเบี้ยของบ้านเราแต่ของเราเนี่ยเรายังมองไว้ว่าเป็นธันวาอยู่นะแต่ว่าผมว่าหุ้นจะเล่นก่อนตั้งแต่16ตุลาคมเป็นต้นไปเลยนะครับซึ่งรอบนี้นะครับเรามาอัปเดตกันนะครับก่อนสัปดาห์หน้า เปิดให้ดูเสียงแตกเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคนนี่คือข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับ 4Q 24 นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาไล่ให้ดูกันดีกว่านะครับว่า 4Q 24เนี่ยแต่คำว่า 4Q เนี่ยบางคนก็ตุลาบางคนก็ธันวานะแต่หมายถึงว่าสมมติว่าอยู่ใน 4Q เนี่ยเริ่มมีคนคาดการณ์และ call cut เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับอ่ะ1 Bank of America cut แล้วครับหมายถึงว่ามองว่า1ครั้ง เอาคนก่อนแล้วกันนะครับ1คน2คน3คน4 5 6 7 8คน นะครับมา9คน นะครับ9คนจาก28คนแล้วนะครับ9จาก28ที่คาดการณ์ว่าจะคัดใน Q4 นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย Standard Chart บอกตุลาเลยของเราเราบอกด้วยนะของเรารวมอย่างนี้ด้วยนะแต่ของเราคือธันวา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเมื่อวานนี้เราบอกไปแล้วนะว่าหน้าหุ้นนะครับก็ จริงๆก็คือเราเล่น กราฟนำและพอ valuation เริ่มตึงเราก็มาใน GPSC ถูกไหมนี่คือตีเมื่อวานคอไปแล้วนะส่วนเรื่องที่2แน่นอนครับเราก็มาดูในฝั่งของกลุ่ม Finance นะครับซึ่งวันนี้ผมก็ ยังมองเป็นตัว Finance อยู่นะครับแต่ว่าMTC นะครับเราทำราคาเหมาะสมอยู่ที่บริเวณประมาณ55บาทเมื่อวานขึ้นมา 3% แล้วผมว่าไปต่อได้สำหรับ2ตัวนั้นนะครับอ่ะจริงๆผมจะเลือก Origin วันนี้นะแต่พี่โจเบรกหัวทิ่มไปก่อนนะครับว่าเฮ้ยขอรองบ Q3 ก่อนไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่ผมดูเนี่ยคือเป็นตัวที่เป็นเหมือนแบบมานอกสายตามากๆตัวหนึ่ง นะครับก็คือตัวเกียรตินาคิน นะครับหรือว่า KKP นะครับพอผมพูดปุ๊บทุกคนจะแบบแหยงๆก่อนว่าโอ้โหเจ็บมาเยอะนะครับตัวนี้ช้ำนะครับ 2-3 ปีผ่านมาโดนเรื่องรถไปเยอะมากสิ่งที่พูดมาผมไม่ได้มีอะไรเถียงเลยแล้วผมก็มองแบบนั้นด้วยจริงๆแล้วนะครับแต่ว่า ภาพหนึ่งที่ผมคิดอย่างนี้คือ1เนี่ยสมมุติเรามองว่าภาพรวมของสัปดาห์หน้าเนี่ยกลุ่มแบงก์เนี่ยจะมีการรายงานผลประกอบการแล้วผมว่าทุกอย่างจะหยุดนิ่ง สัปดาห์หน้าทุกอย่างจะหยุดนิ่งแล้วรอดูแค่2เรื่องนี้1คืองบกลุ่มแบงก์2คือ16ตุลาว่าโทนของการปรับ GDP กับ CPI ในปีหน้าเป็นยังไงเพราะว่าแบงก์ชาติรอบนี้มีการปรับประมาณการด้วยนะครับ2เรื่องนี้เอง ทุกอย่างต่างประเทศนิ่งหมดแต่ละประเทศเข้าสู่สภาวะตัวใครตัวมันนั่นก็คืออเมริกาก็จะไปดู Wells Fargo JP Morgan ที่มีการรายงานงบบ้านเราก็7แบงก์ใหญ่กับ BOT นะสัปดาห์หน้าโทนนะนักข่าวก็คือเอาตามนี้เลยนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องอะไรก็คือ2เรื่องนี้เลยนะครับแต่ว่าประเด็นหนึ่งคือถ้าสมมติเรามองว่าเฮ้ยมันมีเสียงแตกในการลดอัตราดอกเบี้ยก็ต้องมานั่งดูว่าแบงก์จะมี downside หมายถึงว่าแบงก์จะโดน sell on fact หรือเปล่าที่ผมบอกคือถ้าแบงก์โดนแต่งบแบงก์ดีผมเลือกว่างบแบงก์ดีจะมี overweight มากกว่านะเมื่อเทียบกับดอกเบี้ยที่มันจะเป็นการเปิดทางลงแต่แน่นอนครับเราพูดถึงแบงก์เล็กไง เอาเวลาดอกเบี้ยลงเนี่ยแน่นอนครับแบงก์ใหญ่คงเสีย sentiment แต่แบงก์ทิสโก้กับเกียรตินาคินเนี่ยกลางถึงบวกอ่อนๆนะเพราะพอร์ต loan ของ auto เขาคนละแบบกับสินเชื่อแบบ corporate loan เหมือนกับ BBL SCB KBank KTB คนละแบบกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถเล่นเกียรตินาคินกับทิสโก้ในเชิงเล่นของ bet ดอกเบี้ยขาลงได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นบวกตรงๆเหมือน Finance อย่าง Finance เนี่ย25 pip เนี่ยมันบวก 4-7% แต่อย่างทิสโก้กับเกียรตินาคินเนี่ยมัน 1-2% มันบวกไม่ได้เยอะแต่ถามว่ามันบวกไหมมันบวกแล้วกันบวกแบบอ่อนๆนะครับแต่ว่าสาเหตุหนึ่งที่ผมกลับมามองตัวเกียรตินาคินเนี่ยนะครับคือผมคิดอย่างนี้นะครับมาดูในเรื่องแรกก่อนนะครับอันเนี้ยนะครับในเชิงของ year on year Q on Q เนี่ย ICE เนี่ยทำไว้งบเนี่ยบวก 18% Q on Q แต่ว่าลบ 30% year on year สำหรับเกียรตินาคินเราทำไว้ที่ประมาณ908ล้านบาทนะครับเรื่องลบเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วเรื่องขาดทุนรถยึดนะครับเรื่องNIM นะครับแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ผมว่าคนยังไม่ได้พูดถึงเลยเนี่ยคือเรื่องนี้ครับ คือเรื่องของ improving net income มันจะคล้ายๆกับอะไรนะครับมันจะคล้ายๆกับ เหมือนตอน เวลาตลาดดีๆครับเวลาตลาดดีๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ย บริษัทภัทรนะครับที่มันอยู่ในเกียรตินาคินเนี่ยซึ่งเขา market share เป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยมันจะ enjoy นะครับซึ่งผมก็ลองไปกดงบดูนะครับผมลองไปกดงบในอดีตดูนะครับผมลองมากดงบดูนะครับเนี่ยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขออันนี้เกียรตินาคินนะครับซึ่งรายได้ของ capital market เนี่ยมันจะอยู่บรรทัดนี้ก็คือ non interest income เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้ 1,400 1,300 1,400 1,400 1,300 1,400 1,500 รอบนี้เราคาดการณ์ไว้ 1,600 จาก 1,500 นะครับซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็นทั้ง volume trade ของทางภัทรเขา IB เขา Wealth เขา Mark Gain Mark Loss ต่างๆ นานากันนะแต่ว่าผมก็ลองกดไปดูตัวเลขในอดีต นะครับว่าเฮ้ยตอนอดีตเนี่ยเวลา Set Index เนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงแรงๆเนี่ยนะครับไอ้งบตรงนี้มันเป็นยังไง นะครับผมก็ไปกดดูในอดีตก่อนนะผมใช้คำนี้ก่อนนะผมไปกดดูในอดีตก่อน เนี่ย นะครับ แต่อันนี้ผมนับเฉพาะ volume trade นะแต่เดี๋ยวผมพูดถึงรถยึดแล้วก็ทุกอย่างด้วยนะเอาทีละเรื่องก่อนเนี่ยคุณลองดูตลาดนะเวลาแบบตลาดแบบเหวี่ยงแรงๆ volume การซื้อขายแรงๆหรือว่า SET Index มีการปรับตัวขึ้นแรงๆเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ ทุกท่านจะเห็นได้เลยว่าดูอย่างในปี 2020 นะครับดูอย่างในช่วงของQ2 นะตอนนั้นที่ SET Index มันมีการแรลลี่ขึ้นมาประมาณ100กว่าจุดแล้ว volume มันแบบทะลักขึ้นมาเนี่ย นะครับตัวกำไรตรงนี้ของเกียรตินาคินเนี่ยเวลามันปรับตัวขึ้นมาเมื่อเทียบกับ Q on Q ในไตรมาสก่อนหน้าถ้าเรานับเฉพาะในฝั่งของธุรกิจนี้นะเราไม่นับธุรกิจของ NIM ของแบงก์อย่างอื่นๆนะมันโตแรงมาก เนี่ยตอนนี้ครับเวลา volume เล่นแบบกระชากขึ้นมาแรงๆเช่น เดือนไตรมาส2ของปี20ไตรมาส3ของปี20นะครับแล้วก็ในช่วงของ ประมาณต้นไตรมาส1อย่างเงี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามากดดูงบกัน เนี่ยเห็นไหมดูเห็นดูช่วงเวลาที่แบบเวลาตลาดหุ้น volume มันคึกคักนะเนี่ยคุณก็จะเห็นได้เลยนะเวลา volume ด้วยแล้วเวลาตลาดหุ้นขึ้นแรงๆนะแล้วก็มาดูตรงนี้มาดูงบการเงินของทางเกียรตินาคินในฝั่งของตัว non interest อันนี้เอาเป็น fact ก่อนนะกดให้ดูก่อนนะว่าบางช่วงเวลาเป็นยังไงเนี่ยคุณลองดู นะครับบางช่วงเวลานะเนี่ยปกติแล้วเนี่ยไอ้ volume ตรงนี้อันนี้คือมันขึ้นอยู่กับบริษัทลูกเขามี IB deal มี wealth management มีธุรกิจต่างๆยังไงนะแต่มันจะอยู่ใน non interest income เนี่ยคุณลองดูบางไตรมาสเนี่ยอยู่ 1,400 1,500 1,400 1,500 แต่บางเวลาบางไตรมาสที่มันดีๆอย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่ผมว่าวางเวลาช่วงเวลาที่มันแบบโอ้เซ็ตขึ้น100จุด200จุดภายในไตรมาสเดียวอย่างเงี้ยแล้ว volume คึกคักเนี่ยคุณลองดู มันขึ้นมาจาก 1,400 1,500 เนี่ยมาเป็น 1,900 นะ มาเป็น 2,000 ได้ด้วยนะเนี่ยบางช่วงเวลานะนี่คือในช่วงที่ผ่านมานะในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าในปี 23 ในปี 24 เนี่ยโอ้โหเอ้ยทุกทีในปี 22 23 เนี่ยแน่นอนครับมันซึมหมด นะครับมันเล่นไม่ได้หมดเพราะว่า Set Index มันก็ลงมาแรงนะครับแต่ว่าในรอบนี้นะครับสิ่งที่ผมคาดหวังไว้นะครับว่าอาจจะเห็นการฟื้นตัวหรือเป็น upside อ่อนๆได้เนี่ยนะครับนั่นก็คือในช่วงของ Q3 Q4 นี้แหละ เนี่ยคุณลองดูในช่วงของไตรมาส2ไตรมาส3ปีนี้เห็นไหมครับมันก็กลับมาอยู่ปกติแล้วเนี่ยเห็นไหม 1,400 1,300 1,400 1,300 เนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าถ้าเราเห็นจากในรอบนี้เนี่ยนะครับ Set Index เนี่ยที่ volume กลับมาซึ่งถ้าผมลองนับ volume นะครับทุกคนถ้าผมลองนับ volume นะเอาเชิง Q on Q นะ volume ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาจากไตรมาส2มาเป็นไตรมาส3เนี่ยประมาณ 10-15% แต่ว่ามันเพิ่งมาดีประมาณช่วงหนึ่งประมาณครึ่งไตรมาสเพราะว่า กรกฎากับครึ่งสิงหาเนี่ยมันยังไม่ได้ดีแต่ว่าครึ่งสิงหาหลังกับกันยาเนี่ยมันดีเต็มๆแล้ว Set Index เนี่ยมัน volume มันขึ้นมาประมาณ 10-15% นะครับจากประมาณสัก40,000 3 ไปปลาย4ต้นๆขึ้นมาประมาณ 45,000 ล้านกลางๆก็คือ volume อ่ะ ทั้งหมดอ่ะมันขึ้นมาประมาณ 15% นะครับ10-15% แล้วก็ Set Index ขึ้นมา200จุดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า volume trade เนี่ยมันอาจจะเป็น upside ที่ทำให้เกียรตินาคินเนี่ยมันฟื้นตัวขึ้นมาซึ่งรายได้จากตรงนี้มันคิดประมาณสัก 20% นะครับ ส่วนเรื่องที่2เนี่ยนะครับเอาเรื่องลบก่อนนะครับแน่นอนครับตอนนี้สิ่งที่ทุกคนพอทราบอยู่แล้วว่าเกียรตินาคินเนี่ยเขามีประเด็นเรื่องเกี่ยวข้องกับขาดทุนรถยึดนะครับพอขาดทุนรถยึดเนี่ยมันก็จะส่งผลให้คนมีความกังวลว่าเฮ้ยแล้วไตรมาสนี้มันจะไหวไหมมันจะเป็นยังไงต่อนะครับผมก็เลยทำชาร์ตนี้มาให้กับทุกคนดูว่าผมลองกดของ ICE นะผมลองกดงบการเงินของ ICE ดูต้องบอกว่าถ้าเราลองเรียงมาจากขาดทุนรถยึดในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาไอ้ธุรกรรมตรงนี้นะครับมันโดน drag ไปเนี่ยประมาณ 1,000 คือหมายถึงว่า ความเสียหายเนี่ย loss ตรงนี้นะครับของ Repost Car เนี่ยนะครับอยู่ไตรมาสหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ 1,450 ล้านไตรมาส2เนี่ยนะครับลงมาอยู่บริเวณประมาณ 1,000 ล้านซึ่งเราคิดว่าไตรมาส3เนี่ยนะครับน่าจะสเกลน่าจะเริ่มลดลงเล็กน้อยแล้วก็ Q4 Q1 ปีหน้าน่าจะดูดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย upside อาจจะมาจากตัวตลาดทุนนะครับแต่ว่า downside ของเรื่องขาดทุนรถยึดเนี่ยมันไตรมาส1ไตรมาส2เนี่ยมันจาก 1,400 ลงมาเหลือ 1,100 Q3 Q4 อาจจะลงมาเหลือแบบประมาณสัก900 800 โดยประมาณได้นะครับแล้วก็ถ้าผมลองอิงจาก AEON เนี่ยนะครับ AEON เนี่ยจริงๆงบที่มันเดี่ยวกว่าคาดส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากแบงก์ชาติเนี่ยมันให้มันมีการปรับโครงสร้างหนี้ซึ่งการปรับโครงสร้างหนี้ตรงนี้เนี่ยมันส่งผลให้อะไรมันส่งผลให้1ยึดรถน้อยลง2ขายรถออกน้อยลง3ลูกหนี้ก็จะตามมาด้วยการตกชั้นที่มันลดลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขาดทุนรถยึดเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงแบบเดิม นะครับผมใช้คำนี้นะว่าตัว drag ตัวเกียรตินาคินที่ทำให้ราคาหุ้นกดลงมาอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยนะครับผมใช้คำว่าถ้า BOT มีการปรับโครงสร้างหนี้จริงๆผมเชื่อว่า Q4 เนี่ยอาจจะมีการฟื้นจากการตั้ง provision ที่มันลดลงและขาดทุนรถยึดที่มันลดลง นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ผมมองว่าอาจจะทำให้ตัวเกียรตินาคินเนี่ยอาจจะสามารถเล่นกับ perform ได้นะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมมากดในบูมเบิร์กดูนะครับผมกดในบูมเบิร์กดูนะครับต้องบอกว่าปัจจุบันตอนนี้ตลาดส่วนใหญ่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่20กว่าคนรวมถึงเราด้วยเนี่ยนี่คุณลองดูนี่สมมุติเราผมกดเป็นแบงก์BBL ก่อนนะแบงก์อื่นๆก่อนนะคุณสังเกตได้เลยว่าเห็นไหมครับว่ากราฟบนเนี่ยโอ้คนซื้อคนแนะนำซื้อเขาเนี่ยนักวิเคราะห์นะครับ 70% ในวงการแนะนำซื้อ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์แนะนำถือนะครับมาดู KBank กันบ้างนะครับ KBank นะครับKBank เนี่ย 70% แนะนำซื้อเหมือนกัน 20 กว่าเปอร์เซ็นต์แนะนำถือนะครับมาดูหมดเลยเปิดให้ดูแบบเป็น fact เลยนะครับSCB บ้างนะครับ SCB ครึ่งครึ่งนะครับซื้อครึ่งนะครับถือครึ่ง นะครับมาดู KTB นะครับ KTB เนี่ยซื้อ 78% นะครับถือ 20% นะครับแต่คุณมาดูเกียรตินาคิน เกียรตินาคินนะครับ ซื้อ 9% ถือ 60% ขาย 30% ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่คือมันรู้ว่ามันแย่ทุกคน downgrade หมดแย่หมดอยู่แล้วแต่ผมมองว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าขาดทุนรถยึดไม่ต้องฟื้นก็ได้ volume ตลาดฟื้นนะครับแล้วก็ หมายความว่า volume ตลาดเริ่มฟื้นกำไร 20% นั้นเริ่มฟื้นขึ้นมาเวลาตลาดฟื้นเดี๋ยว IB Brokerage ของภัทรเดี๋ยวเขาเติบโตมาเองเพราะตอนนี้market share เขาก็เบอร์หนึ่งด้วยเวลาเขาฟื้นเขาก็ enjoy กว่านะครับขาดทุนรถยึดจาก 1,500 1,400 ลงมาเหลือ 900 ถ้าไอ้เรื่องของมาตรการแบงก์ชาติช่วยเหลือมันก็จะเริ่มฟื้นตัวแล้วมันก็อาจจะดูดีมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันถ้าเราลองนับในฝั่งของตัว sector แบงก์ นะครับเอาทั้ง sector เลยนะครับแบงก์เนี่ยนะครับปีนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วเกียรตินาคินภัทรเนี่ยโดนเยอะ นะครับเขาโดนเยอะนะครับแต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าหลายคนไม่ได้สนใจไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราดูในเชิงของตัว earning growth ของกลุ่มแบงก์น่ะนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้เลยคือปีนี้เนี่ยเกียรตินาคินเนี่ยติดลบเยอะสุด นะครับแต่ปีหน้าเนี่ย growth แรงสุดด้วยเช่นเดียวกันไปกลับเนี่ยคือ 20% นะครับไปกลับเนี่ยคือ 20% นะครับเดี๋ยวผมขอเปิด paper ของ ICE ที่ออกไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาให้กับทุกท่านดูนิดนึงนะครับว่า sector อ่ะโทษที ขออภัยตอนเปิดสไลด์มันจะ lag ๆนิดนึงนะครับพอดีเปิดหลายสไลด์ติดต่อกันเนี่ยคุณลองดูของตัวเกียรตินาคิน นะครับเนี่ยนะครับ ปีนี้ลบไป 30% แต่ปีหน้าเกียรตินาคินจะกลับมาโตแรงสุดในกลุ่มนะกลุ่มโต 4% นะเกียรตินาคินโต 28% แต่ผมบอกก่อนว่าโตจาก low base นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ย ปีตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้คำว่าแนะนำว่าอยากจะให้มอนิเตอร์อย่างใกล้ชิด นะครับมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดในสัปดาห์หน้า นะครับ รู้ว่างบไม่ดีแต่ผมว่างบไม่ดีราคาหุ้นอาจจะไม่ได้ลงแรงแต่ถ้างบ in line หรืองบดีกว่าที่คาดการไว้ผมว่าเกียรตินาคินถ้าจะเด้งอาจจะเด้งได้แรงกว่าแบงก์อื่น นะครับสำหรับประเด็นนี้นะครับ